บทสนทนา การกล่าวทักทายเมื่อไม่เจอกันนาน ภาษาญี่ปุ่นในชีวิตประจำวัน คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอการยกตัวอย่างบทสนทนาของคนญี่ปุ่น หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ คุณมิซาเอะไม่ได้พบกันนานเลยนะคะ
ミサエさん、こんにちは。お久しぶりですね。ミサエさん、こんにちは。お久しぶりですね。
อ่ะ คุณยูมิโกะดูผอมลงนิดนึงนะคะ
あ、由美子さん、少し痩せましたね。あ、由美子さん、少し痩せましたね。
งั้นเหรอคะ คุณมิซาเอะสบายดีไหมคะ
そうですか。ミサエさんはお元気ですか？そうですか。ミサエさんはお元気ですか？
สบายดีค่ะ คุณยูมิโกะล่ะคะ
おかげさまで、由美子さんは？おかげさまで、由美子さんは？
ฉันก็สบายดีค่ะ งานใหม่เป็นยังไงบ้างคะ
私も元気です。新しい仕事はどうですか？私も元気です。新しい仕事はどうですか？
น่าสนใจดีค่ะ แต่ยุ่งนิดหน่อย
面白いですが、ちょっと忙しいです。面白いですが、ちょっと忙しいです。
บริษัทอยู่ที่ไหนคะ
会社はどちらですか？会社はどちらですか？
เชียงใหม่ค่ะ
チェンマイです。チェンマイです。
บริษัทอะไรคะ
何の会社ですか？何の会社ですか？
บริษัท gozaimasu ค่ะ
gozaimasu の会社です。gozaimasu の会社です。
อย่างนั้นเหรอคะ ลาก่อนนะคะ
そうですか、さようなら。そうですか、さようなら。
ลาก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ
さようなら、また会いましょう。さようなら、また会いましょう。
สำนวนที่ควรรู้เกี่ยวกับบทสนทนาการกล่าวทักทายเมื่อไม่ได้เจอกันนาน ไม่ได้พบกันนานเลยนะคะ เป็นสำนวนที่ใช้ทักทายเมื่อเจอคนที่รู้จักที่ไม่ได้พบกันมานานแล้วสักระยะหนึ่งค่ะ สบายดีไหมคะ เป็นสำนวนที่ใช้ทักทายเพื่อถามอีกฝ่ายด้วยความห่วงใยค่ะ อย่างนั้นเหรอคะ เป็นสำนวนที่ใช้แสดงการรับรู้ ใช้พูดเพื่อให้การสนทนาเป็นธรรมชาติมากขึ้นค่ะ แล้วพบกันใหม่ เป็นสำนวนที่ใช้พูดก่อนที่จะจากกันค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ ที่รับชมคลิปของเราจนจบ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับผู้ชมนะคะ อยากให้ช่องของเราทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับสาระญี่ปุ่นในเรื่องไหน สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ นึกถึงสาระญี่ปุ่นนึกถึง gozaimasu สวัสดีค่ะ